ต้องเช่าสกูตเตอร์นะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีรถบัส แล้วทีนี้ไม่มี international license เขาก็เลยใช้เป็นรถจักรยานไฟฟ้าแทน เป็นกฎหมายคล้ายๆประเทศไทยอะค่ะ จะรอดไหมเดี๋ยวดู โอ้ only 7 minutes 7 นาทีถึง อันนี้สามารถใส่ได้ด้วย
I not recommend to use this because this road is bad.
อ๋
Here's road is bad. You will
อโอเค
crash the phone. Okay, let me teach you.
But I have to, okay.
It's power.
อ่าฮะ
To turn this, you can see the P. When you turn this, you can go.
Okay.
Okay.
But I have to charge at the hotel or not? To charge, recharge?
No, you change the battery.
No.
Battery is changed, not charged.
อ่าอ่าอ่า
If you want to change the battery, you can come here or another place. You have a Google Map on here. Around the island, probably 22 kilometer.
Ah, okay.
Probably, yeah.
Okay, thank you. Let's go. เข้าใจคำว่าเป็นสวรรค์ของนักดำน้ำมาก เพราะว่ามีร้านอุปกรณ์แบบเช่าอุปกรณ์ดำน้ำอยู่ตลอดทางเลยนะคะ แล้วก็เช่าสกูตเตอร์ด้วย ตอนนี้ก็กำลังจะขับไปที่พักนะคะ ถึงที่พักแล้วค่ะ <laughs> ทุลักทุเลนิดหน่อยเพราะว่าของเยอะ อันนี้มากับน้องส้มนะคะ ที่พักก็จะมีแบบเต็นท์ด้วย เดี๋ยวจะเอาของเช็คอินที่พักก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไป museum กัน ที่พักชาร์จแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าที่พักก่อน แล้วค่อยไปที่ museum กัน108มีว้าวก็คือส่วนใหญ่คนที่จะมาพักก็คือเป็นนักดำน้ำหมดเลย เมื่อกี้ออกไปข้างนอกคือทุกคนอยู่ในชุดที่เขาเรียกว่าอะไร wetsuit นะคะ เพิ่งไปดำน้ำกันมา เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะได้ดำน้ำสกูบ้าไหม เพิ่งจอง snorkel ไปเสียดายเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวขอตัวเก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปที่ Human Rights Museum กันเลยค่ะ ที่นี่ต้องขับวนเอ้ยต้องขับชิดขวานะแรกๆขับก็งงเหมือนกันเนี่ยร้านดำน้ำเยอะมากเลยค่ะ ร้านดำน้ำคือแบบสองข้างทางตลอดสองข้างทางก็จะมีที่พักที่เป็นแบบสำหรับคนดำน้ำมีอุปกรณ์มี wetsuit อะไรให้เช่าเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกเนาะจริงแบบถ้ามาอยู่สักเดือนหนึ่งนะดำน้ำแต่ละจุดนะเดี๋ยวต้องเก็บตังค์ก่อนค่ะ Green Island นะคะ Human Rights Museum เป็นสถานที่ที่ยุคเผด็จการเจียงไคเชกเอาผู้คนมาปรับทัศนคติที่นี่ จริงเดินก็ได้นะ วิ่งก็ยังได้เลย เพราะมันก็ประมาณกิโลกว่าๆแต่เวลามีน้อยค่ะ แนะนำถ้าใครจะมาแต่ว่ามาสัก 3-4 วันน่ะ น่าจะมีอะไรทำเยอะค่ะบนเกาะ เป็น Island Bicycle Memorial Park ก็คือตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ค่อยมาทีหลัง เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้มีเวลาปิดเปิดนะ เป็น memory park ที่เขามารำลึกกันนะแต่ว่าคล้ายๆแบบอนุสรณ์สถานของบ้านเราอะนะคะ เขาก็จะมารำลึกกันทุกปี มาถึงแล้ว National Human Rights Museum เป็นแหล่งที่ที่สองนอกจากที่จิงหมี่ไทเปนะคะ แล้วแตมก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ 8 ปีที่ผ่านมาแตมชอบเข้า Google Map แล้วก็มาลองเดินเล่น ๆ ดู วันนี้มาสถานที่จริงแล้วค่ะ ไม่แน่ใจว่าปิดกี่โมง อาจจะปิดแล้ว ใกล้ปิดแล้วใช่ไหม It's almost closed, right? It's closed already. Can I go in? ปิด5โมงเย็นนะคะ มีเวลาครึ่งชั่วโมงในการเดิน ว้าว No need to register, right? No need. Just come inside. Okay, let's go. And you have the in the English version. Ah, thank you, thank you. เอาจะมีเวลาเดินน้อยมาก แต่ก็จะพยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันค่ะ นี่เป็นประตูเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาที่จุดนี้ แล้วก็จะเข้าไปตาม visiting route ด้านในกัน เดี๋ยวขอเก็บภาพตรงนี้หน่อยก่อนดีกว่าค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะคะ ตามเส้นทางนี้เลย visiting route มาดูที่นี่เรียกว่า Green Island Human Rights Museum ค่ะ มี 2 ที่ที่แรกอยู่ที่ไทเปที่นี่อยู่ที่ Green Island ซึ่งแจมเคยไปแล้ว ที่ไทเป แต่ไม่เคยมาที่นี่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ ก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อน ตรงนี้เป็นที่ที่เขาบอกว่าในช่วงยุคสมัย รัฐบาลของเจียงไคเชกกันนะคะที่กำลังก่อร่างสร้างไต้หวันเนี่ยค่ะเขามีการจับกุมนะคะมีการดำเนินคดี มีการประหารชีวิตนะคะผู้มีความเห็นต่างทางการเมืองหรือว่าที่คิดไม่เหมือนผู้นำนั่นเองนะคะก็มีทั้งนักคิดนักเขียนนักเรียนนักศึกษา นักหนังสือพิมพ์ต่างๆค่ะที่ถูกมาเขาเรียกว่ามาปรับทัศนคติที่นี่ ถ้าใครได้ติดตามหนังของไต้หวันเราก็จะเห็นได้ว่าจะมีหนังหลายเรื่องมากที่เล่าถึงเหตุการณ์ ช่วง White Terror ค่ะต้องบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยคนไต้หวันเขาก็พยายามที่จะลืมเหตุการณ์พวกนี้แหละค่ะเพราะเป็นเรื่องที่มันไม่ค่อยอยากจะจำเท่าไหร่แต่ตอนหลังเนี่ยมีการร่างพรบเรียกว่า Transitional Injustice หรือว่ายุติธรรมเปลี่ยนผ่านขึ้นมาโดยพรรคการเมืองDPP นะคะเขาก็มีการบอกว่าจะต้อง เอาเหตุการณ์นี้มาเป็นมา เขาเรียกว่ามาเล่ากันใหม่ ยกเล่ากันใหม่ แล้วก็ มีการ จัดการข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ White Terror นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาสักทีกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าบรรยากาศเป็นยังไงว่า ผู้คนนะคะ คนไต้หวันเขาบอกประมาณหลัก 3-4 แสนคนที่ถูกปรับทัศนคตินะคะ แล้วก็ถูกลำเลียงมาที่เกาะ Green Island แห่งนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในแล้วกันว่าเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวบอกว่าตรงนี้เป็นที่ที่เอาไว้เอ็กซ์ไซส์นะคะ ก็คิดดูอะยุคก่อนพามาเนี่ยต้องนั่งเรือมาขนาดแบบนั่งเรือเฟอร์รี่มายังแบบ เวียนหัวเลยอะค่ะ นี่ก็ในการลำเลียงผู้คนมาที่นี่เยอะเหมือนกัน นะ นี่ Green Island ค่ะ สถานที่จริงเลยนะคะ ว้าว ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหนนะ ถ้าจะอยู่ตรงที่แรกคือตรงที่นี้เลยค่ะ เราก็จะไปที่อื่น นี่ political เห็นไหมคะเขียนชัดเจนว่าเป็น political prisoner life in jail มาดูนะคะ โอ้ที่นี่ถ้าเทียบกับที่นู่นเนี่ย ที่นู่นห้องน้ำไม่มีแบบนี้ด้วยนะคะที่นี่มันจะมีห้องน้ำแยกเป็นสัดส่วน ข้างในกัน นี่ ว้าว มันเป็นจำลองภาพด้วยนะคะ ว่าทำอะไรกันอยู่ที่ไหนนะคะ อย่างที่บอกว่าเหมือนเมื่อวานที่ไปเนาะพอเวลาเข้ามามันมีความรู้สึกขนลุก เพราะมันเป็นสถานที่จริงนะคะ ที่เขานำคนมาปรับทัศนคติจริงๆนี่ จำลองให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง เนี่ยค่ะก็จะอยู่กันห้องนึงก็หลายคนนะคะ เข้ามาก็รู้สึกแบบหดหู่นิดหน่อย ก็อันนี้เป็นแบบ political jail นะหรือว่า prisoner หรือเป็นนักโทษการเมืองที่ถูกมาปรับทัศนคตินะคะ ก็จะมาอยู่ในห้องแบบนี้ เดี๋ยวจะไปดูโซนอื่นบ้างนะคะ จริงมีอีกหลายจุดมากๆ วันนี้ไม่รู้จะเดินพอหรือเปล่า ถ้าไม่พอเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดินต่อ ช่วงบ่ายก็ได้ค่ะ นี่ prison ก็จะมี เหมือนประมาณว่านอกจากที่อยู่ตรงนี้อะไรให้เห็นเลยค่ะว่าในอดีตนักการเมืองนะคะ ก็เคย มาอยู่ในนี้เหมือนกัน นะคะ แล้วก็นี่ก็คือเป็น open prisoner ก็เหมือนแบบไปทำงานข้างนอกด้วยนะคะทำงานข้างนอกด้วย เป็นเซลล์จำคิดว่าน่าจะคล้ายๆกัน น่าจะคล้ายๆกัน น่าจะคล้ายๆกันหมดค่ะ นี่ข้างบนนะคะ จะพาไปดูข้างบน ช่วงระยะเวลาของกฎนะคะที่เขาใช้เขาบอกว่าตั้งแต่ปี 1972 ถึง 1987 เลยที่ใช้สถานที่แห่งนี้นะคะ พอตอนหลังเนี่ยก็ยกเลิกไปทำเป็นที่ เป็นมิวเซียมนะคะ ก็จะมีเรื่องเล่าต่างๆนะคะ ให้ฟัง คนที่เคยอยู่ที่นี่นะคะ ก็เหมือนกันคิดว่าแต่ละเซลล์ก็จะเหมือนกันค่ะเป็นห้องบล็อกบล็อกบล็อกเหมือนกันนะคะ แล้วตอนเช้าก็จะมีลงไปออกกำลังกายข้างนอกที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ จะไปเก็บภาพนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปอีกที่อื่นกันนะคะ จะไปอีกที่หนึ่งค่ะจริงมีหลายที่เหมือนกันค่ะค่อนข้างใหญ่ นะคะ โอ้ยเดี๋ยวขอเก็บภาพตรงนี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างที่ Human Rights Museum Green Island ค่ะ จริงๆพยายามจะตามหา จุด สำคัญที่มันเป็นเหมือนทางเดินเข้ามาที่ทุกคนจะต้องเข้าประตูทางนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อนละกัน Human Rights Museum นี่ก็จะเป็นภาพนะคะที่ตอนไปดู หนังเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกันนะคะ มีผนังเขียนว่า Freedom ด้วย มี Construction Model of New Life Center เหมือนที่ที่เขาบอกว่าเป็นชีวิตใหม่ ก็คือพามา attitude adjustment หรือว่าปรับทัศนคติ ซึ่งที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็เคยเอาคำนี้มาใช้เหมือนกันนะคะ ใช่ใช่เขาใช้คำว่า Devil Gate เราจะไปตามหาว่า Devil Gate อยู่ตรงไหนอีกครั้งนึงพาไปดูมิวเซียมก่อนนะคะ นี่ในอดีตก็คือแบบนี้เลย มาปรับทัศนคติ Enter White Terror ค่ะ นี่แผนที่ บอกแล้วว่ามันใหญ่มาก ที่เราไปเยือนเมื่อสักครู่เป็นแค่ส่วนเล็กๆเองนะคะ จุดที่จะไปถ่ายรูปเมื่อสักครู่นะก็คือน่าจะตรงโน้นที่แรก แล้วก็ ตรงนี้ใช่ไหมยาวมาเลย เยอะมากจริงๆนะ เยอะมากจริงๆ
114年动以后，绿岛方面做了这个绿岛屠杀案件，那我是这么给他
นะคะใช้คำว่า
命名的。
Course of Thought Reform
14 个人被杀的这个案件，
ก็คือการปรับทัศนคตินั่นแหละ
小报告的忧虑
พามาปรับทัศนคติกันที่นี่นะคะ
也是忧虑到这样子。
แล้วก็มีซ้อมทรมานด้วย บางคนก็โดนซ้อมทรมาน บางคนก็เสียชีวิตค่ะ มีการใช้งานนะคะ ขึ้นไปขุดกันก็ดูจากหนังที่เขาทำขึ้นมานะคะ แล้วก็เลยได้เห็นว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ นี่ทำอะไรบ้างวันหนึ่งนะคะ ออกกำลังกายนะคะ ใช้คำว่า New Life Correction Center นะนี่ ทำอะไรบ้างนะคะ เรียนอบรมนะคะ เป็นแรงงาน แล้วก็อบรมต่างๆเราใช้คำว่า labor or brainwashing course ค่ะ เป็นเหมือนหลักสูตรล้างสมองนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้ โอ้ยขนลุกมากเลย นี่ Rest in peace นี่คืออย่างที่บอกเนาะว่าก็มีคนที่เสียชีวิตด้วยเหมือนกัน จริงๆเราก็อยากจะไปจุดนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวถ้ามันไม่ท้องฟ้าไม่มืดก่อน ถ้าท้องฟ้าไม่มืดก่อนจะตามไปจุดต่างๆ ที่สำคัญสำคัญในเกาะนี้ด้วย นี่ Lonely Corners นะ During that time last operation discovered อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นแบบ detention cell ก็คือเอาที่เอาไว้ ขังเหมือนกันนะคะสำหรับอาจจะเป็นใคร คือให้อยู่คนเดียวเขาบอกว่าพอมันอยู่คนเดียวเนี่ย มันทรมานที่สุดกว่าการที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มค่ะนั้นก็จะมีบางคนที่จะต้องถูกให้อยู่ในคนเดียว จริงๆก็จะมีจริงๆตัว detention cell เดี่ยวเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะ ที่จริงเดี๋ยวจะไปดูที่จริงเหมือนกันที่เป็นเซลล์แบบนี้ ดูข้างในกันไหม นี่ อยู่คนเดียวนะคะ อยู่คนเดียว หลายคนที่ผ่านเหตุการณ์นั้นมาก็มาจัดตั้งพรรคการเมืองมานะคะ นี่คือเขาเรียกว่าใครเสียชีวิตนะคะก็จะ มี อันนี้แจ้งไว้นะคะ ตกใจ Press performance อ๋อมีการแสดงละครอ๋อใช่ ในหนังก็มีเหมือนกัน ตัวละครเอกเขาก็มี รับหน้าที่ในการแสดงละคร acting ต่างๆ Some inmates were ordered to participate in the so-called educational performance ก็คือเหมือนเล่นละคร ให้เพื่อนๆฟังมันเป็นกระบวนการ brainwashing อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ โอเค This is exit.
Yes.
Thank you. ว้า ก็เหมือนเป็น auditorium จุดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านใน ด้านในก็จะเป็นสถานที่จริง น่าตื่นเต้นเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูก่อนนะ